ยังไม่เจอทีวีเลย
เนี่ย
นี่ไง
พูดปุ๊บมาเลย
นี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บ
8เครื่องเลยรอบนี้
ไม่น่าพูดเลย
เขาถึงบอกว่าอย่าทักใช่ไหมทักปุ๊บมาเลย
เดี๋ยว bandage ก่อนเลย
อืมมันลากมา
bandage ของฟ้า
อ๋อ
เดี๋ยว bandage อีกแล้ว <chuckles> ชั้นนี้แจก bandage เหรอ
เออ อ๋อ อ้ากล่อง
อ๋ออันไหนอันนี้กล่องตัวปลอม
ของตัวบอ ก็ว่าทำไมมันขึ้นเห็นตาแต่เราไม่เห็นตัวอะไรเลย
โอ้โหป๊อปปี้
โอ้ย ไม่เลย ทางแยกพอดี
อ้าวนี่ไปได้หันหลัง
ใครเนี่ย
อุ้ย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 
โอ้วิ่งเลย
อ๋ออัด วิ่งเลย
ของปลอมปะ
อันนี้ตัวปลอมอันนี้ตัวปลอม
อ๋อ โดนหน้าไปอีกแล้ว
เอ้าแรก
ตายแล้วไอ้คน
กล่องม่วงเต็มไปหมด
แล้วไอ้คนนี้ไม่เข้ามา <chuckles>
อี
อียาวเลย
เดี๋ยวกูล่างใส่ผีแล้วหรอกพูดมาก มานี่อยู่มาฝั่งนี้
โอ้ water water
มีฟิ นนะ
เออ
อ้าวจะรอดไหมเนี่ย
ร้องเลย
ยังไม่โดนอ่ะมันเหลือแค่สองหัวใจแล้ว
รอด สองหัวใจ ฟินอยู่ไหนอะ
โอ้ยกลับมาทำไม
โอ้
นี่นี่กำ
เออเป็นอยู่นี่
ลังไปหาคนตาย
ทางซ้าย นี่มีคนตนตีโอเค
ใครอ่ะ
นี่อ๋อฟินอยู่นี่นี่
ยังไม่ได้เก็บแคปซูลเลย
เราวิ่งไปเข้าหาฟินเล่นเฉยเลยตัว
อยู่ตรงนู้นน่ะอีกฝั่ง
ของม่วง วิ่งนะ
ผมอยู่คนละที่เลยอ่ะ
นี่มาเอาหน้าลิฟต์อ่ะมีหน้าลิฟต์แต่ว่าเอาเขาลากตัวนั้นมา
เอ้า อ่ะ
เอ้า
อืม
อ้าวคือการดนตรี
เอ้า
คือผมจะไปเก็บเทปผมจูกได้
<laughs>
แต่ว่าคุณโทรดึงมา
แต่หัว
หวังดีหวังดีผม
แล้วผมวิ่งตรงอยู่หวังดีให้ผมเสียเลือดอะดิ
หวัง
ไม่ไม่ไม่ก็ผมไม่คิดว่าผมไม่เห็นเทปไงผมเก็บไปแล้ว
โอ้ยไอ้กุ้งไอ้กุ้ง
เฮ้ย
ไอ้กุ้งเอาไอ้กุ้งมาทำไม
โอเคเข้าแล้ว
ไปเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้
เฮ้ยเพื่อน
หนีก่อนละ
คุณโทมัสทำอะไร
ไม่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 คือผมแบบ ใช้ skill ไงตามแบบ active
รอลิฟต์เลยรอลิฟต์เลย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดีแล้ว
เออ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดีแล้ว stamina หมด
ดึงผู้เล่นทางบ้านจะไปโดนตีเฉยเลย
เอ้ย
เออเฮ้ยน้องกุ้ง
รัศมีลมมันเปลี่ยนทิศไงมันดึงพลาดครับ
เอาไป
คุณก็เข้าดิ
อะไรอ่ะใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่าน
เขาเข้ามาแล้ว ลุงแว่นขยายทำอะไรอ่ะเออ ไม่ให้จับหรอก
อ่ะ
เก็บ
อะไร
เม็ดคิด
ของ
เอ้ยนางเห็นเม็ดคิดเดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวข้าเก็บเอง
ว้าเอ้ยเอ้ยขอโทษ
ไอ้ยมานี่
เออ
เดี๋ยวมันเห็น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 
เอา อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
วิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลย เดี๋ยวผมอยู่หลังคุณเอง
เดี๋ยวปลอดภัยไปก่อน
เดี๋ยวอยู่หลังคุณเอง
<laughs> ปลอดภัยไปก่อนคืออยู่ในนี้แล้ว
เอ้าก็อยู่ในหมดแล้วนี่เดี๋ยวผมคนเดียวเลย
<laughs> ใช่คนบอกปลอดภัยไว้ก่อนคืออยู่ในนี้แล้ว
ผมไม่อยากเป็นตัวจูแล้วผมเบื่อผมอยากทำ quest ผมอยากทำอย่างอื่นบ้าง
โอเคโอเคเสร็จแล้ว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 
อืม
เดินเลยอ่ะเมื่อกี้มันหยุดอ่ะ
กินนอนกัน
เดี๋ยวผมขอดูก่อนตัวอะไร เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เอ้ยนี่มันบล็อกเทนบล็อกเทน
เออเออเออกล่องกล่องกล่อง
กล่องม่วง
บล็อกเทนกับทิชชู่บล็อกเทนกับทิชชู่
โอเคตรงนี้
มีแต่ตัวโคตรน่าเบื่อเลย
อืม มีแต่ตัว
ผมจะเก็บอะไรไม่ได้เลย
จำเจ
นี่ชั้น7แล้วนะ
ชัดเจน ขวาน
ดึงซะเลยดึงซะเลย
ขวานครึ่งหนึ่ง
ผมดูให้ผีมีบล็อกเทนตัวหนึ่งครับบล็อกเทนตัวหนึ่ง
ขวาเหรอ
บล็อกเทน
โอ้
อ้าวเขามั่ว โอเค
รอลิฟต์เลยรอลิฟต์เลยใกล้เสร็จละ
เอาลิฟต์เลยอ้าว
เขาบอกว่าเล็บมีดู
เดี๋ยว ยันไง
เอ้ย
อาร์วัน
มันดึงเลย
โอ้ยไอ้
ไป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 มามาลิฟต์มาลิฟต์
ไล่ตัวม่วงๆล่อเข้ามาทำไมเนี่ยตัวม่วงๆเนี่ย
เจอผู้เล่นทางบ้านพามา
คอนโมคอนโมคอนโม
คอนโม่กับกล่องโม่บล็อก
คอนโม
มีอะไรอ่ะ
บล็อกเช่น
กับของม่วงอีกแล้ว
กล่อง
เขาไม่เห็นเครื่อง
Well me my bedtime so I do one and die อ๋อมันบอกว่านี่ถึงเวลานอนของฉันแล้วฉันขอทำอีกหนึ่งเครื่อง
เข้าใจแล้วเสร็จ ตรงเขามี ตรงเขามีสองเครื่องอ่ะ
อ๋อโอเค
และฉันก็จะไปนอน
ไปนอน
อืมฟังแล้ว
อ้าวตาโอเค
อืม อ้า
อ้าว
อ๋อเขาน่าจะซ่อมเสร็จแล้ว
การเอาอะไรมา อ้า เอ้ยสองตัวเลย what the hell
ฮะ กี่คือสุดท้ายก็ใกล้ลิฟต์พอดี
แล้วตอนแรกเดินผ่านลิฟต์เดินผ่านอันนี้ไปได้ไง ไม่เห็นเครื่องนี้เลย
เอ้ามันตามผมอยู่ โอ้โห
โอ้ของดีเลย
คือถ้าผมซื้อมาหัวใจผมมีอยู่10 ดวงอ่ะ
โอ้โหสุด
ผมขอซื้อแล้วกัน
ว่าแล้วก็จัดเลยแล้วกันปะ
<laughs>
แต่ถ้าเจอแดนดี้เอ๊ะถ้าเจอแบบตัวโหดๆนี่คือ
ไม่เจอหรอกแดนดี้พอเราซื้อแต่ของ
ไอ้ แดนดี้ไม่เจอหรอกไม่เจอหรอกใช่ใช่
ไม่เจอเพราะซื้อของไปแล้วไม่เจอ
ขายดีขนาดนี้
เจอหรอกไม่เจอหรอกเปิดมาปุ๊บ
ไม่เออมันไม่มีมันไม่มี
เปิดเลย
บ็อกเทนบ็อกเทน
มันไม่มี
โอ้โห
มีบ็อกเทนตัวหนึ่งครับ
แต่เขาเก็บกันมา
บ็อกเทนตัวหนึ่งแล้วก็
เอาตัวตึงๆได้ไหมเนี่ย
โอ้โอ้บล็อกโอ้บล็อกโอ้บล็อกโอ้เออเออ
แล้วก็ ไอเด็กน้อยไอเด็กน้อยไอเด็กน้อย
น้อย
ไอเจอไปแล้วครับ
ไอเด็กเออแล้วก็ วิ่งไปเจอมันก่อนอะ
เอ้ยชิบหายโอ้ย
อ้าวทีหนึ่ง
ผมโดนโดนผมโดน
สองตัวทิชชู่ทิชชู่กัน
จะรอดไหน
<chuckles> รอดแล้วพาไปหากันละ
เอ้ยโอ้โหแย่จัง
คุณกัดไม่ใช่ตัวจู
<chuckles> จริงตัวผมเดินช้าวิ่งช้าด้วยเลย
เอ้า
โอ้
ทำยาก
โอเค ผมสเตลมันน้อยก็เลยเห็น
โอ้โหเพลงนี้
วิ่งหนีแล้ว
ชิบหายละ เอ้ยเอ้ยโดนแทน
<laughs> โดนแท
อันนี้เครื่องโน้นอีกเครื่องนึง
อ่ะให้ตีทีหนึ่งก็ได้ผมจะได้ใช้ med kit เอาไหม
โอ้โห โอเคค่ะคุณกัดได้หนีไปแล้ว
โอเคโอเค เดินสวนกัน
ไปลบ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 
ผมขอพักก่อนเนี่ย
โอ้พัก พักได้ดีมากโอ้ยโดน
พักผมไม่ไหว stamina ผมหมด
med kit ที่ซื้อมาได้ใช้แล้วนะครับ
โอเค
ไม่ใช่หรอโอเคเสร็จละ
มีตำแหน่งว่างให้ผมทำปะ
ตำแหน่งว่า
เอ้ยไปเจอไปเจอ
นักวิ่งครับ
นักวิ่ง
<laughs>
โอ้โหสามตัวอุ้ย
ตัวไหนมันเห็น
นักวิ่งกีฬา100 เมตร
จะต้องวิ่งทางนี้ stamina หมด
แต่เขายืนแอบอยู่หน้าเรา
โอเค ไปลิฟต์เลยไปลิฟต์เลย
ไปรีบเลยแต่
เรียบร้อย
ผมอยู่ไกลเลย
ต่อหน้าลิฟต์แล้ว
เหลือหัวใจเดียว ใช้เลยเฮลคิด
มาเร็วมาเร็ว จุ๊จุ๊ โอ้
คนกัดจะรอดไหมรอด
ทันทัน
ไม่เอาไม่เอาเอาเพิ่มเวลา panic แล้วกัน
เพิ่มเอาเพน
เอาท้าทายหน่อย อนาคตจะมีคนซื้อตะครับมาเล่นไหมตัวแมวอ่ะมีคนเล่นจะมีอนาคตใช่ใช่
สแคป ผมน่าจะเล่นนะ
ผมว่าอนาคตมันก็ต้องมีให้ครบทุกตัวหรือเปล่า
แต่ ทุกตัว
ผมอยากทำ quest อ่ะ ป๊อปปี้ตัวหนึ่งบ็อกเทนตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งยังไม่เจอ
โอเค
คอสโมครับ
ไอ้เหี้ยเขาซ่อมอีกเครื่องนึงอยู่
นี่อันนี้
อีกตัวหนึ่งคอสโมเหรอ
ปัด โอ้ป๊อปปี้โอเค
ใช่ มีแต่ตัวน่าเบื่อน่าเบื่อ
อู้อู้อู้
นี่ป๊อปปี้นี่คือสุดท้าย คุณกัดทำอยู่
โอเค
เสร็จพอดี
โอเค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 ไปดิบไปดิบ คุณปลั๊กไฟชาร์จไฟให้คุณลุงดิ
ปักไฟ
เอเชียต่อไปเอเชียผมอยากให้เอเชียเล่นตัวแมวอ่ะผมจะได้ผ่าน quest
เขามีเหรอเขาไม่มีเนี่ย
ไม่ไม่เอเชียต้องเก็บเงินเนี่ยครับ
อ๋อฮะให้เขาไปเล่นแมว
ใช่ตัวแมวตัวทำ
นี่สอง
quest โยกย้ายไปมาครับ
สองเครื่องเลย
ไม่อยากเป็นแมวเหรอครับ
เนี่ย
ทิชชู่
แมวร้องไงนะ
ต้องเป็นทิชชู่กับโกโจนะครับแล้ว
ตรงนี้ โท
เหมียว
ก็
โจ
เหมียวค่ะ
อ๋อแมวเหมียว
ทิชชู่โกโจแล้วก็บ็อกเทนครับสามตัวสามตัว
วอเทน
นี่ไงครับโกโจ
โกโจ
โกโจ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วไปเลยไปรอได้เลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวผมตามไป
อ๋ออ้อมทางนี้เอา ตรงนั้นโกโจ
วิ่งตามวิ่งตามคุณต่ายไม่รู้ <laughs> ตามหลัง ตอนนั้น
คุณอาอ้วนเปล่าบอกคิดถึงทุกคน
เอ๊ะอันนี้เชื่อผมเชื่อผมเชื่อผมลางสังหรณ์มันมาจริงๆนะ
ใช่ ใช่เพราะว่าผ่านมา12ชั้นเรายังไม่เจอแบ็คเอาเลย
ใช่ ไบรนี่ก็ไม่อยู่ครับ
ไปที่ยังไม่อยู่
เฮ้ย
สองเครื่อง
ไม่ดับหรอ
สตรอเบอรี่
เดี๋ยวขอดู
เปล่าโอ๊ย
อู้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 
โอ๊ย
ทำ
มันตามผมมันตามผมมันตามผม
ทำไปเลยสองเครื่อง
ไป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 ซ่อมอยู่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  แล้วเครื่องตรงนู้นอีกแล้วก็ตรงผีตรงกลาง
ตรงกลางอีก
ใช่ใช่
เอ้าชิบหายแล้ว หันหลังมาอีกทีลูกชายเหลือคนเดียว
เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นว่า
แสดงว่าลูกหลุดไปสองคนครับ
สเตอร์มิน่าหมด
<laughs> วิ่งวิ่งวิ่งตามคนตายอยู่อีกคนหนึ่ง
ไม่มี
เออ
อ้าว
เอ้า
เหลือดวงเดียวแล้ว
โอ้ยเอ้าไม่ลุกให้ด้วย
ตรงเดียวแล้ว นะแล้ว จุ ไม่ต้องมาจูสตรอเบอรี่แล้วนี่
ใช่ไหมอ่ะไม่รู้อะ เอ้ย ดึงไว้แล้วป่ะเดี๋ยวซ่อมเครื่องกลาง
เพราะหัก stamina หมดเกลี้ยง
แล้วก็ผมอยู่กับคอสโมแล้วก็บ็อกเทนครับ
โอเคโอเค
ไปลิฟต์เลยไปลิฟต์เลย
อ่ะโอเค
อันนั้น โอเคค่ะโอเคค่ะ
ลิฟต์เลยเนาะ
รีบเลย
รีบเลยรีบเลยมารีบเลยมารีบเลย หน่อไม้เหรอ
น่าจะรอดึงคุณต่ายนะเมื่อกี้
ลบ
งั้นคุณอยู่ใกล้ผมไง
อะไรผม
เขามองไม่เห็นวะ
มาแล้ว
อ่า
นี่ไง ไปไหนอย่าเพิ่งกอด
ตรงนี้สองเครื่อง
เอ้ยเอ้ยทิชชู่ทิช
ปล่อยไปก่อน
ทิชชู่ทิชชู่
ชู่ทิชชู่
อ๋อ
ไม่เห็นอะไรละน่าจะ นี่แหละน่าจะหมดชีวิตตรงที่นี่แหละ เตรียมเข้าลิฟต์เตรียมเข้าลิฟต์
ป๊อปปี้
เข้าลิฟต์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 
เฮ้ย
เหลือคน
อุ้ย
เหลือคนกัดไม่มา
เหลือคนกัดอะ
เดี๋ยวรอให้รอให้
มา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 
stamina หมดพอดีอะ
มามันวิ่งมา
หวังหมดพอดี
โอเคโอเค
รอฮะ
เดี๋ยวดูให้ครับมีสี่ตัวนะตอนนี้
ทีแกน
ที่ที่แก้นนะโอเค
ชีแกน เครื่องชาตัวหนึ่ง แล้วก็คอสโมตัวหนึ่งครับ ชีแกนคอสโมแล้วก็หมาเด็ก
ไม่ใช่โอ้
มาเด็ก
แล้วก็บ็อกเทนครับ
เดินช้า
โอเค
สี่ตัวครบ
สี่ตัวหก
ติดสโลว์
ติสโล
อ๋อคนนี้กัดซ่อมอยู่
อ๋อมัน มีตัวฟินนะติสโล
เอ้ยมี jumper อยู่นะครับใครใช้หรือเปล่า
โอ้โอ้โอ้วิ่งวิ่งแป๊บ
อ๋อโอเค กัด
เออไอไอ ตัวลาก โอ้โอ้
เฮ้ยโอ้โหและติดสโลว์อยู่
อ้าวติดสโลว์จบเลย
เพื่อนรันนะแคม
ตาย
อ้าวตายเลยคุณกัน
ไป
รอ
เออ
ใช่วัน โอ้โห
ไอหมาอ้วน
นี่มันด่าอะไร
ไอหมาอ้วน
ไม่เคยเล่นเลยครับ
นี่เลย แล้วก็หมาเด็กเกินเลย
เจอหมาเด็ก เจอจิจู้ครับ จิจู้หมาเด็ก
ที่ชื่อ
ผ่าน
วิ่งเร็ว
ตัวไหนมันจ้องอ๋ออยู่นี่โอเค
แล้ววะนี่
เออ
อ้าว
เออ
ทีนึงอ่ะ
<chuckles> ไม่ดู อุ๊ย โดนไหมรอดไหมน่ะรอดไหมน่ะ
เมาก่อน
อยู่ไหน
อุ้ยแบบนี้สวยอ่ะ
อ้าวกูดีนะดึงไม่โดน
โดนดึงอีก
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะ
เห็นแล้วมันมือมาแบบแล้วไม่น่าใช่คุณแล้วแหละ
โชคดีดึงไม่โดน หมาเด็กนี่
เอ้ยมีโรเจอร์ด้วยเหรอตอนนี้
แบบของแอสโท
ตอนนี้มีโรเจอร์ด้วยครับ
ใช่ครับมีโรเจอร์มีโรเจอร์
เอ้ยเอ้ย
อ้าว
ระวังนะคนเอเชีย
เกือบโดนในหมาเด็ก
เขาเก็บไปแล้วรอบนึงอะโรเจอร์อะ
โอ้ ดีนะ
ให้ผมไปอาบน้ำรอ
เอาพี่ <laughs> เห็นแล้วคุณตาย
ไม่เป็นไรทีหนึ่งไม่เป็นไร คือ stamina หมด นี่ อีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง
โอเคซื้อหัวใจไว้
อ๋อชิบหายละเจอตัวปลอม
เจอตัวฟอเสร็จแล้วผมเข้าลิฟต์
โอ้ยโอ้ย โดนตัวปลอมดึง
มาได้ไหมโอเค
หมาเด็กไล่ตาม
อันนั้นตัวคิงโอเค
ผม
มามามาตัวจริงตัวจริงอันนี้ตัวจริง <laughs> เมื่อกี้เดินปีออกเลยอ่ะ
ไม่ต้องคิดมาก
เอาละ ยังไม่เจอทีวีเลย
เนี่ย
นี่ไง
พูดปุ๊บมาเลย
นี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บ
8เครื่องเลยรอบนี้
ไม่น่าพูดเลย
เขาถึงบอกว่าอย่าทักใช่ไหมทักปุ๊บมาเลย
มีโกโจด้วยครับตอนนี้
โกโจ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวต้องเล่น
โกโจทีวี โอ้ย slow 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 เอ้ย
เออจ้อง
อืม
ลุกขึ้นแล้วโอเค
อะเลยเมื่อกี้โกโจลุกขึ้นเลย
ลุกขึ้น
โอ้ยชิจู้สี่ตัวไม่ไหว
อ่ะสี่ตัวเลย
สี่ตัวแล้วครับทีวีโกโจทิชชู่คอนโม
เอาแล้วก็ข้างในเครื่องสุดท้ายปะไม่ดิไม่
โอ้ย
ไม่มีอีกอ่ะอ้าวตายเลย
โอเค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 
325อัน
เอ้ยกดจอ
แล้ว โกโจจะเข้าไปปั่นอะเดินเข้าไปปั่นนะฮะอย่าไปวิ่ง
ได้ได้ได้เดี๋ยวเข้าไปแบบแต่เมื่อกี้ไอ้ไส้กรอกมายองเนสมัน
ไอหมาตายแล้วเหรอ
ไส้กรอกมายองเนส
เหมือนไส้กรอกที่ราดมายองเนส
ทีวีมาด้วย ไม่รอด
โดนไปหนึ่งเงียม
โอ้ทีวี
อุ้ยตันอ่ะ ตอนน่ะไม่เห็นน่ะ นอนอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
เออ
เอาอะไรไปรอดตรงนี้
โอ้โห
โอ้มันไม่เล่นอย่างนี้ วิ่งหลังทีวี ไม่ไหวอ่ะ
แค่เลือกเอาว่าอยากตายอยากตายเพราะตัวอะไร
อยากตายด้วยใครใช่ไหม
ตัวทีวีไม่ต้องอยู่ตรงนี้พอดี
อุ้ยนี่ แล้วดูตัวซ้อนกันเลยอ่ะ เย้
เสียสองหัวใจเลย
<laughs> เออเมื่อกี้ตัวซ้อนกันเลยอ่ะ
เฮ้ยผมเห็นตัวหนึ่งเป็น กระจกครับกระจก
กระจก
กระจก
คุณต้องไปอยู่กับมันด้วย
ปล่อย
ยากอ่ะ
ปล่อยมันดีกว่า
แล้วก็ไส้กรอกวะนี่ไส้กรอก
ใช่
อ่าคอนโม
มายองเนส
ขอโทษปล่อยเลยกระจก
รอบนั้นผมก็เหมือนกันตอนถึงชั้น18อะแม่งมีกระจกแล้วผมทำหาอะไรไม่ได้เลยอยู่คนเดียวจะต้องดูแลมันแล้วจะต้องทำ quest ด้วย
ดูแลอย่างใกล้ชิด
ทิชชู่กระจกอุ้ยกระจกใกล้แตกแล้ว
ใกล้ใกล้ละ ใกล้ละใกล้ละ
โอ้โหกล่องตาม ทำไมน้องกระจกไม่วิ่งตามโอ้โห ทั้งกล่องทั้งไส้กรอก
กระจกมันไม่ตาม
ไม่ไหวอ่ะ
เรือ ยังยังยัง
อืม
โอ้โหสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเลยอะ
Yalu, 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 yal, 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 yalu, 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 yal, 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 yalu, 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 yal, yal.